เช็คตัวเลข ถ้าทหารกัมพูชาตายเป็นพันจริง รัฐบาลฮุนมาเนตต้องจ่ายค่าชดเชยมากขนาดไหน นำไปสู่ข้อสงสัยว่า หรือนี่จะเป็นเหตุผลที่ฝ่ายกัมพูชา ไม่ยอมรับศพทหารกลับ และปล่อยให้ร่างของพวกเขาถูกอีแร้งอีกากัดกิน จากกรณีที่มีกระแสข่าวว่ารัฐบาลกัมพูชา ทอดทิ้งศพทหารไว้บนพื้นที่การรบ จนปัจจุบันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง และล่าสุดเพจกองทัพบกทันกระแสก็เพิ่งโพสต์ประณามการกระทำดังกล่าว ว่าเป็นการหมิ่นเกียรติของทหาร รวมถึงเป็นการกระทำอันไร้ซึ่งมนุษยธรรม และละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง เมื่อไม่กี่วันมานี้ เพจ Facebook ที่ชื่อว่าปลายพันแสง ก็เพิ่งตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาว่า นอกจากเหตุผลเรื่องกลัวคนในประเทศเสียขวัญกับตัวเลขการสูญเสียที่มากมายแล้ว หรือรัฐบาลกัมพูชากำลังหาทางเลี่ยงความรับผิดชอบในการจ่ายค่าชดเชยให้กับเหล่าครอบครัวของทหารกล้า ในแบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในสมรภูมิรัสเซียยูเครน อ้างจากโพสต์นี้ระบุว่าในเว็บไซต์ข่าว New Week มีรายงานว่าเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว แม้รัฐบาลรัสเซียจะมีประกาศให้เงินชดเชยกับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต มากถึงครอบครัวละ 3 ล้านรูเบิลหรือราว 1.6 ล้านบาท แต่ในการปฏิบัติจริงๆ กลับพบว่ามีหลายครอบครัวที่ไม่ได้รับศพลูก สามี หรือพ่อของตัวเอง โดยเจ้าหน้าที่ผู้มาแจ้งข่าวอ้างว่าเป็นนโยบายของกระทรวงกลาโหม เพราะการนำศพกลับมารังแต่จะสร้างค่าใช้จ่ายให้กับรัฐบาล และไม่เพียงไม่ได้เห็นร่างของผู้เป็นที่รัก แต่ในรายชื่อทหารผู้เสียชีวิตก็ไม่มีปรากฏ ส่งผลให้ครอบครัวไม่สามารถเรียกร้องค่าชดเชยใดๆจากรัฐบาลได้ ค่าชดเชยจำนวนมหาศาลนี้ มองมุมหนึ่ง คือการให้ราคากับความกล้าหาญของผู้ที่ออกไปทำหน้าที่เสียสละชีวิตเพื่อชาติ แต่มองอีกมุมหนึ่ง ก็เป็นการจูงใจให้เหล่าชายฉกรรจ์หรือผู้ที่มีฐานะยากจน ออกไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยเช่นกัน แต่ในบางกรณี การจะได้รับค่าชดเชยอย่างที่เขาสัญญาไว้หรือไม่นั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คราวนี้เรามาลองดูรายละเอียดการชดเชย หรือรางวัลของการเสียสละที่รัฐบาลและภาคส่วนต่างๆในกัมพูชา รับปากว่าจะให้กันบ้างสำหรับในความช่วยเหลือของฝ่ายรัฐบาล อ้างจากเว็บไซต์ Khmer Times เมื่อเดือนมกราคมปี 2568 ระบุว่า ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในการปฏิบัติภารกิจ จะได้รับเงิน 3 ส่วน 1. คือเงินค่าประกอบพิธีศพ ซึ่งจะเทียบเท่ากับเงินเดือน 9 เดือนของทหารนายนั้น 2. คือเงินก้อนจ่ายครั้งเดียว ซึ่งจะเทียบเท่าเงินเดือน 15 เดือนของทหารนายนั้น 3. คือเงินช่วยเหลือคู่สมรส บุตร บิดาและมารดา หรือผู้ปกครองของทหารที่เสียชีวิต ตกอยู่ประมาณเดือนละ 60,000 ถึง 70,000 เรียว หรือประมาณ 460 ถึง 560 บาทต่อเดือน ยกตัวอย่าง เงินเดือนทหารกัมพูชาในระดับจ่าสิบเอกนั้น อยู่ที่ประมาณ 140,000 เรียว หรือประมาณ 1,134 บาท ซึ่งแปลว่าสำหรับเงินก้อนสูงสุดที่ครอบครัวทหารกัมพูชาระดับจ่าสิบเอกจะได้รับนั้น อยู่ที่ประมาณ 16,900 บาทเท่านั้นเอง แต่สำหรับภาคเอกชน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากภาคธนาคารนั้น ตัวเลขการชดเชยนั้น ดูมากกว่าภาครัฐอย่างน่าแปลกใจ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการปิดหนี้ของทหาร หรือครอบครัวของทหารผู้เสียชีวิต มีตั้งแต่ปิดหนี้สูงสุด 80 ล้านเรียว หรือประมาณ 650,000 บาท ไปจนถึงปิดหนี้ให้ทั้งหมด ในขณะที่ทหารผู้พิการหรือได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ แต่ได้รับการปิดหนี้ในจำนวนที่น้อยกว่าตามลำดับลงไป รวมถึงมีการระงับดอกเบี้ยเงินกู้ของทหารที่ออกไปสู้รบ เป็นเวลาอย่างน้อย 6 เดือน และธนาคารบางแห่งไม่เพียงยกเลิกหนี้ทั้งหมดของครอบครัวทหารที่เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังเสนอเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกด้วย อย่างเช่นธนาคารชิปมง ที่เสนอเงินช่วยเหลือครอบครัวทหารที่เสียชีวิต มากถึงครอบครัวละ 20 ล้านเรียว หรือราว 160,000 บาท ซึ่งถ้าคำนวณจากยอดเสียชีวิตของทหารกัมพูชา ที่กองทัพไทยประมาณการว่าน่าจะอยู่ที่ 2,500 คน ก็เท่ากับว่าธนาคารแห่งนี้จะต้องจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวทหารมากถึง 400 ล้านบาทเลยทีเดียว จากทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่า การเสียชีวิตของทหารคนหนึ่งนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยเลยสำหรับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ให้ความร่วมมือกับข้อเรียกร้องของรัฐบาล และเราจินตนาการไม่ออกเลยว่า หากตัวเลขผู้เสียชีวิตของฝ่ายไทยเป็นตัวเลขจริง กัมพูชา ประเทศที่ก่อนจะมีการปะทะก็มีปัญหาเศรษฐกิจมากอยู่แล้ว จะหาเงินชดเชยจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนี้มาจากที่ไหน